นี่ค่ะเห็นไหมเห็นไหม ต้นงามๆเลยค่ะ เป็นป่าเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ มีแรงมาเก็บเอาเลยค่ะ ของฟรีก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋ามาหาเก็บเอาค่ะ โอ้ย แป๊บเดียวได้เป็น เต็มกระเป๋าแล้วนะคะ เต็มถุงไม่ใช่เต็มกระเป๋าเห็นไหม เฮ้ย เยอะมากเยอะมากอ่อนๆทั้งนั้นเลย โอ้เดีย เสียงรถหวอวิ่ง ไม่ไกลถนนค่ะเพื่อนๆจ๋าเดินออกป่าไปก็เป็นถนนนะคะ เสียงรถวิ่งกันชุมช่ำชุมช่ำเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ดึงเอาดึงเอาเลย นี่เห็นนะ ไม่เลือกแล้วดอกใบ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าไป holiday มาเงินหมดแล้วค่ะ มาหาผักกิน <laughs> เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหมเป็นป่าเลย ถ้าเขาขึ้นมาแล้วหญ้าอันอื่นไม่มีสิทธิ์ขึ้นได้เลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า นั่งงงในดงกระเทียมกับเจ๊ไก่เลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม กระเทียมป่างามๆทั้งนั้น เก็บเอาไปทำขนมขึ้นช่ายก็ได้นะ เอาไปดองก็ได้ เอาไปผัดก็ได้ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมนั่งงงเลย นั่งงงในดงกระเทียม นู่นนะคะนู่นข้างล่างก็มีค่ะ ข้างล่างนู่นเต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหมโอเคค่ะ เพื่อนๆจ๋าเอามาฝากขนาดนี้นะคะ กระเทียมกระเทียมกระเทียมเห็นไหมยอดงามๆทั้งนั้นเลย ยอดอ่อนๆ เด็ดดังปรัวปรัวเลย จบก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ